สันติภาพไม่มี ทรัมป์หมดราคา นาโต้ยูเครนรบรัสเซียต่อ วันที่ 19 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar อัปเดตสถานการณ์ศึกตัวแทนยูเครนล่าสุดกันนะคะ การประชุมที่วอชิงตัน ทรัมป์ได้เรียกเซเลนสกี้และทีมนาโต้มาคุยที่ทำเนียบขาว สุดท้ายไม่มีข้อสรุปเหมือนเดิม สื่อตะวันตกพากันพาดหัวข่าวนะคะ ทรัมป์ประสบความสำเร็จบ้าง game over บ้าง ทรัมป์ถึงกับโชว์พื้นที่ 5 ภูมิภาคที่ยูเครน จะต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่หน้างานว่ารัสเซียได้บุกยึดและควบคุมเกือบสุดชายแดนแล้ว มีการถ่ายภาพร่วมกันเหมือนกับว่าการจัดประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ แต่ความจริงในเนื้อแท้มันสวนทางคำพูดของทรัมป์ค่ะ ทำไมจึงว่าอย่างนั้น หลังการประชุมสุดยอดประวัติศาสตร์ปูตินกับประธานาธิบดีที่阿拉สกาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทรัมป์ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมกับเซเลนสกี้และผู้นำนาโต้ มีใครมาบ้าง มีผู้นำอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี โปแลนด์ ฟินแลนด์ และเลขาธิการนาโต้ รวมทั้งประธานคณะกรรมาธิการยุโรป เรียกว่าตัวตึงมากันพร้อมหน้านะคะ เน้นไปที่การแลกเปลี่ยนดินแดน และการรับประกันความปลอดภัยสำหรับมอสโกและเคียฟ คือข้อเสนอของทรัมป์เนี่ยให้รับประกันความกังวลและความปลอดภัยของรัสเซีย รัสเซียกังวลอะไร กังวลที่นาโต้แผ่ขยายเพิ่มสมาชิก แล้วก็คืบคลานมาติดชายแดนรัสเซีย นี่แหละคือความกังวลของรัสเซีย และดูเหมือนทรัมป์จะยอมรับการตกลงให้มีการพูดถึงทั้งข้อกังวลของรัสเซียและยูเครน คือให้win-win ทั้งสองฝ่ายประมาณนั้น ผลเป็นอย่างไร มาดูกันว่าทรัมป์แถลงผลการประชุมอย่างไรบ้าง เขาพูดไว้ 5 ประเด็นค่ะ อันนี้สื่อรัสเซียนะ มีสปุตนิก มีท็อปวอลอเมริกาน ประการแรกทรัมป์บอกว่ามีโอกาสที่ดีที่จะยุติความขัดแย้งในยูเครนได้ในที่สุด พูดแบบนี้ก็คือณเวลานี้ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาสรุปว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินและเซเลนสกี้แห่งยูเครน ต่างต้องการแก้ไขความขัดแย้งในยูเครน ผู้นำยุโรปก็ยังต้องการสันติภาพในภูมิภาคด้วย ทรัมป์พูดนะคะ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือ ด้านเซเลนสกี้ยังคงไม่ยอมแลกดินแดน ต้องการให้มีการหยุดยิงทันที โดยไม่มีความจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาระยะยาวแต่อย่างใด คือเรียกร้องหยุดยิงหยุดยิงจะกี่วันก็ต้องหยุดยิง นอกจากนี้ทรัมป์ยังบอกอีกว่าจะมีการจัดประชุมระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้และผู้นำยุโรปอีกครั้งและยังไม่ได้ระบุวันแน่นอนแปลว่าอะไรคะแปลว่าคุยรอบแรกไม่ตกไม่จบยูเครนได้รับความปลอดภัยที่ดีมากนี่ทรัมป์บอกข้อเสนอเงื่อนไขที่สหรัฐนำเสนอเนี่ยยูเครนจะได้รับความการันตีความปลอดภัยแล้วก็เรื่องจะเข้านาโต้เนี่ย ยังไม่ได้รับการหารือไม่ได้บอกว่าไม่ให้นะพูดให้ข้อสรุปการประชุมนี้ไม่ได้บอก ยูเครนว่าห้ามเข้านะบอกว่ายังไม่ได้รับการหารือนาโต้จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดหาอาวุธจากสหรัฐให้แก่ยูเครนแม้อาปากก็เห็นลิ้นไก่เลยข้อนี้แหละค่ะสำคัญข้อสุดท้ายนี่แหละมันแสดงให้เห็นว่าทรัมป์รู้อยู่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สหรัฐอาจปล่อยให้รัสเซียกับนาโต้ยูเครนลุยการรบกันต่อไปโดยที่สหรัฐถอยออกมาแล้วก็ขายอาวุธให้พรรคพวกไปรบกับรัสเซียรับเงินอย่างเดียวมันก็ทำได้ทรัมป์ยังคงได้หน้าอีกว่าพยายามสร้างสันติภาพแล้วแต่ยูเครนกับนาโต้ยังรบกับรัสเซียต่อ ไม่ใช่ความผิดของทรัมป์นะพยายามแล้วไปเป็นคะแนนรวมเพื่อจะขอรางวัลโนเบลสันติภาพเห็นไหมคะได้สร้างภาพตลอดประชุมที่阿拉สกาประชุมที่วอชิงตันและทั้งสองครั้งไม่มีข้อสรุปเรื่องหยุดยิงตลอดมาปูตินยืนยันให้เห็นชัดเจนค่ะว่าการหยุดยิงนั้นเป็นเพียงกลอุบายสำหรับยูเครนและยุโรปในการติดอาวุธใหม่และก็จะกลับมาโจมตีอีกครั้งทรัมป์รับรู้นะคะที่จริงรู้มานานแล้วแหละแต่ตอนนี้ก็คือรับรู้เป็นพิธีดังนั้นปูตินจึงยืนยันไม่ยอมรับการหยุดยิงชั่วคราวแต่ต้องการสงบศึกอย่างถาวรโดยมีการรับประกันความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายก็คือใครจะรับประกันยูเครนก็รับประกันแต่ต้องสนใจข้อกังวลของรัสเซียก็คือเรื่องการขยายสมาชิกเพิ่มของนาโต้เรื่องการสร้างฐานทัพขยายกำลังทหารมาประชิดชายแดนของรัสเซียสื่อพยายามโพสต์ว่าทรัมป์รับรู้แล้วเห็นด้วยแต่เขาไม่เคยพูดออกมานะคะเป็นการวิเคราะห์ของสื่อเท่านั้นขณะที่ยูเครนและก็นาโต้ยืนยันนะคะต้องการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้นค่อยคุยอย่างอื่นค่อยเจรจาอย่างอื่นคือหยุดยิงก่อนแล้วค่อยมาเจรจาเรื่องอื่นทั้งฝั่งนาโต้แล้วก็ฝั่งยูเครนพูดตรงกันอังกฤษและฝรั่งเศสยังยืนยันจะส่งทหารเข้ารักษาสันติภาพในยูเครนหลังหยุดยิงด้วยแม้อิตาลีและเยอรมนี จะไม่เห็นด้วยก็ตาม ก็คือเสียงของนาโต้เสียงของสหภาพยุโรปแบ่งเป็น2นะคะ ตัวตึงอะยังไงก็ต้องส่งทหารเข้าร่วม ก็คือจะหยุดยิงก็เข้าไปร่วมในกองทหารสันติภาพ ถ้าไม่หยุดยิงก็จะส่งทหารไปร่วมรบรัสเซีย อาจจะในนามอื่น หรือในนามประเทศโดยตรง ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่จะต้องส่งทหารว่างั้นเถอะ การประชุมครั้งนี้ก็คือไม่มีข้อสรุปเรื่องการหยุดยิงเหมือน ที่ประชุมที่阿拉สกา ไม่มีสันติภาพอะไร ผู้เล่นหลักคือยูเครน ไม่รับเงื่อนไขของปูติน แม้ทรัมป์จะกดดันอย่างหนัก พูดกับรับไปรับมานะคะ พูดเหมือนกับว่าเขาเรียกตีปาหน้าใส่หักคอ แต่เซเลนสกี้ไม่เอาด้วย แม้แต่นาโต้นำโดยยุโรปก็คือสหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศส ไม่เอาด้วยกับทรัมป์ค่ะ เซเลนสกี้มั่นใจมากขึ้นเลย ว่าผู้อุปถัมภ์รายใหม่อย่างสหภาพยุโรปและนาโต้ยังไงก็จะช่วยยูเครนรบรัสเซีย แล้วทรัมป์ล่ะ แปลว่างานนี้ทรัมป์ไม่มีน้ำยาใช่ไหมคะ เรียกมาสั่งแต่ไม่มีใครยอมทำตามคำสั่งสักคน จะว่าไปแล้วการประชุมสุดยอดทรัมป์เซเลนสกี้นาโต้ที่วอชิงตันนี้ มันก็คือชัยชนะของรัสเซียนั่นแหละ เป็นการพ่ายแพ้ของผู้อุปถัมภ์รายใหม่อย่างยุโรปด้วยซ้ำ เพราะว่ายังถูกกันอยู่วงนอกนะคะ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุม3ฝ่าย ฉากหน้าเหมือนว่าทรัมป์นั่นแหละ เป็นผู้กำหนดเกม แต่เมื่อเงื่อนไขหลักในการสร้างสันติภาพ ต้องอยู่บนข้อเรียกร้องของรัสเซียเท่านั้น ก็มันแปลว่าอะไรล่ะคะ ก็แปลว่าคนกำหนดเกมการต่อรองที่แท้ก็คือปูตินค่ะ นั่นก็คือสื่อบางฉบับว่าปูตินยังคงชนะอยู่ในการประชุมที่วอชิงตัน พอทรัมป์คุยทางนี้เสร็จต้องยกหูคุยกับปูตินต่อ การที่เซเลนสกี้และยุโรปเรียกร้องให้หยุดยิงชั่วคราวก่อนค่อยเจรจาอื่นเพิ่มเติม รัสเซียก็น่าจะคาดไว้แล้ว และได้ยืนยันกับทรัมป์แล้วเช่นกัน ว่าจะไม่ยอมรับการหยุดยิงชั่วคราว โดยไม่แก้ปัญหาเรื่องความมั่นคงของรัสเซีย ยูเครนต้องยอมรับความจริงว่า 5 ภูมิภาคนั้นได้ลงประชามติเข้าร่วมกับรัสเซียแล้ว ต้องไม่เป็นสมาชิกนาโต้ด้วย เมื่อสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสยืนยันจะส่งทหารเข้ารักษาสันติภาพในยูเครน จะในนามอะไรก็แล้วแต่รัสเซียไม่เอาไม่ซื้อค่ะแนวคิดนี้ มาเรีย สคารวา โฆษกต่างประเทศของรัสเซียออกมาฟาดกลับทันทีเลย บอกว่าหากมีทหารนาโต้ในดินแดนยูเครน ถือว่าเป็นคู่ปรปักษ์และรัสเซียชอบธรรมที่จะโจมตี ไม่ว่าจะมาก่อน ระหว่าง หรือหลังลงนามข้อตกลงหยุดยิง เอากับเธอสิคะ ตัวตึงรัสเซียฟาดกลับจุกเลย แบบนี้มันจะมีสันติภาพอะไรเกิดขึ้นได้คะ การประชุมประชุมไปประชุมมาผลก็เหมือนเดิม สร้างภาพที่ใหญ่โตสุดท้ายก็รบกันเหมือนเดิม รบกันอยู่ดี เพราะผู้เล่นบอลตัวหลักมีผู้อุปถัมภ์ใหม่ทรัมป์ก็รู้อยู่ ล่าสุดนั้นทรัมป์ประกาศว่าอาจจะประชุม3ฝ่ายระหว่างทรัมป์เซเลนสกี้และยุโรปอีกครั้ง ที่แรกบอกว่าจะประชุม3ฝ่าย คือทรัมป์เซเลนสกี้ปูตินตอนนี้จะกลายเป็น3ฝ่าย พวกเดียวกัน เพราะ job นี้ไม่จบ ที่บอกว่าศุกร์หน้าเจอกับปูตินอะไม่แน่อาจจะไม่ใช่ หรือถ้าในระหว่างนี้สามารถคุยหรือสั่งให้เดินหน้าตามเกมของทรัมป์ได้ การหยุดยิงก็อาจจะเกิดขึ้นจริง ตอนนี้รัสเซียเสียงแข็งมาก ถ้าไม่แก้ปัญหาระยะยาว ไม่หยุดยิง ก็เป็นต่อนี่คะที่หน้างานการรบ เมื่อไม่มีข้อสรุป และทรัมป์ก็เปิดเผยเลยว่าการประชุมระหว่างทรัมป์เซเลนสกี้และนาโตยังคงต้องมีอีกรอบ สรุปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รัสเซียก็รบต่อสิคะ ยึดต่ออีก จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน